เปิดมาหม้อแรกก็ได้เลย เดี๋ยวลองเปิดอีกสองหม้อที่ต่อเลยแล้วกันเนาะ
ชอบอันเนี้ย อ๋อเอาเลย ใส่เลย
skin อะไรไม่รู้ ไม่รู้จัก ไปอีกหม้อต่อเลย
ไม่แต่ความจริงอะแค่ เหมือนมึงเขียนเองอะ
หมดครับผม
เราพาวินไปลอง survey ก่อนไหมรอเอิร์ธ
เอางั้นก็ได้นะ
เอาปะ พาวินไปซ้อมก่อนอะ
ได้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 มาลุยลุย
เฮ้ยหาห้องอย่างไว
จัดมา
เกมนี้มีบอทป่ะถามก่อน
ไม่มี <laughs> จะบอดจากไหน
ไม่มีจ้า ฝีมือล้วน
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋ออีกคนนึง
ๆนี่ไง
เฮ้ยเรียกพี่แป้งมาแล้วเรียกพี่แป้งวันนี้
คือกูเปลี่ยนได้หรือว่ากูต้องเล่นตัวนี้หรือยังไง
เปลี่ยนได้ปรับแต่งเลยกดปรับแต่ง
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ คือแต่ละตัวมันจะมี skill passive ไม่เหมือนกันด้วยนะเพื่อน
อ๋อมี
ใช่พลังกายอะไรก็ไม่เท่ากันนะ status ต่างๆไม่เท่ากัน
ตัวหนังสือมันเล็กจังวะ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีสิงห์ทองด้วยนะครับพี่อ่านผิดปะชื่ออ่านถูกแล้วเนาะ
ผมเป็นดีเด็กนี่ดีกว่า
ไหน
ได้ปะ
เด็กอันนี้ได้เด็กนี้มี sense ปะใช่ไหม
ใช่อันนี้คือ
ตัวเล็กดี
มี sense อะไรแล้วนะ
สัมผัสที่หกอะไรไม่รู้อะ
มี sense
เหมือนจะเห็นผีเป็นระยะป่ะเวลาผี warp อะ
เวลา เวลา ไม่เวลาผีมันล่องหนนะมันจะสัมผัสได้ว่าแบบเออจะเห็นตัวเป็นลาง
เออ ว่าผีอยู่ไหนเป็นลางๆระยะระยะ
โอเค
ๆซึ่งคนอื่นจะไม่เห็นเลย
โอเคก็สำหรับผู้เล่น
เฮ้ย
พี่เคนบอก
ใหม่
หลังบ้าน7,000กว่าแล้ว
map อะไรครับเนี่ย
จริงจริงมาแจ้งห้องนี้ก็ได้
วัดร้าง
เอ้ยตื่นเต้นนะทุกคน
<laughs> อันนี้ก็ เจดี
เออ
ตื่นเต้นอยู่นะ
อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงนะ
เฮ้ยตอนเล่นใครอ่านแชทผิดกฎแล้วเนี่ย
รู้ได้ไง
ฮะเฮ้ยจริงจังเกมเมอร์ดิเฮ้ย
ไม่จริงจัง
เดี๋ยวอันนี้คือมึงเป็นผีเหรอเคน
เป็นผีอะไรล่ะกูพี่แป้งเนี่ย
หนีคนอื่น
เอาเหรอ เอ้ยดูไม่ออกว่ะไหนผีไหนอะไรเนี่ยแล้วอันนี้คืออะไรกด E ไว้ก่อน
เราต้องหนีคนอื่น ถ้าผีมาจะมีเสียง
ผีมาจะเสียงหัวใจนี่กูพาน้องใหม่มาเปิดแบบเปิดโลกเลยใช่ไหม
เอ้ยแล้ว
ใช่
เนี่ยวันเนี้ย
กูจะเช็คของยังไงเนี่ยว่ามีธูปมีอะไร
เปิดโลกทัศน์ใหม่
อ๋อทำพิธี
นี่ไงกล่องทองอ่ะกล่องทองอันนี้กล่องทองที่เป็นของทำพิธี
ก็กล่องไงมึงต้องหากล่อง ใช่ใช่ต้องหากล่อง
วินไอแชมป์อันนี้คือวินถืออะไรอยู่อะเข็มอะไรสักอย่างอะไม่รู้อะ
เข็มฉีดยา
เอาไว้ฮิวตัวเองปะ
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่แต่ตั้งไว้เหอะแล้วก็ติ๊กให้เพื่อนได้ว่าอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
โอเค ตั้งยังไงก่อน
อ่ะเพื่อนเจอแท่นพิธีเห็นป่ะเพื่อนเพื่อนติ๊กให้อ่ะ
จีกดจีกดจีที่ของ
อ๋อกด G ทิ้ง แล้วติ๊กยังไง
เฮ้ยพี่เอไอ้ยไม่ใช่ผีเบลผีเบล
กดลูกกิ้งตรงกลางกดลูกกิ้งตรงกลาง
ผีเบล
โอเค
กดลูกกิ้งตรงกลางเวลานี่
ผีเบลลงล่างละผีเบล
โอเค
อันนี้เวลาแบบว่าถ้าเกิดมีคนตายแล้วเราเก็บวิญญาณใช่ไหมแล้วก็มาสวดตรงหุ่นเนี่ย
ลงข้างล่างละ
หุ่นเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีคุกกี้ครับ
อ๋อนี่คือถ้ามีคนตาย
ใช่
ผีเบลผีเบลนะผีเบลนะโหดด้วยนะ
มาเดี๋ยวไกด์วินก่อน
เดี๋ยวเอาสายสิญจน์ปะเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้
โอ้ย วิ่งวิ่งวิ่งแล้วมีเสียง
เฮ้ยเดี๋ยว
ติ๊ก
อ๋อเล่นตัวพี่ ชีพหายแล้วกูลืมไป
ฮะ อะไรเหรอ <coughs> ทำไม
แชมป์ตัวพี่แป้งถือ item ได้กูคิดว่าเอ๊ะกูเก็บของไปแล้วอยู่ตรงไหนแมวแขวนอยู่
มันถือได้สองอัน
โอ้ยมาดิมึงพี่แป้งบอก
ยายา อ่ะมากแล้ว
แล้วเราจะเอา
เฮ้ย
item จากแมวยังไงอะ
โอ้โห กด R
โอ้โอ้ชิบหายแล้วกู
อ่ะ
อันนั้นเอาไว้หวดผีไม้ไหวเอาไว้หวดผีผีจะสตัน
ตายคนแรกแน่เลย ฉันไปละ เฮ้ยมาช่วยหน่อยอีกทีนึงแตก
แต่ว่าถ้าเกิดผีมันแต่ถ้าผีกดเกาะ
มา
วิน
ฟาดไม่ได้นะ
กูจะฟาดผีให้เพื่อนเฮ้ยมันกดเกาะมันกดเกาะอ้ายหนี
ไป
มาเข้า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 มา
ไปยัง
โอ้ยฟาดไม่โดน
ไป
ฟาดไม่โดน ฟาดไม่โดนกูโดนเห็น
ไฟโดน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 
กูช่วยไม่ได้
โดนแล้วสตันผีไปแล้วหนึ่งที นั่นไงวะเนี่ยอ้ายโดนอีกแล้วกูต้องหนี
หนี
หนีลงข้างล่างหนีลงข้างล่าง โอ้มึงฟาหากูทำไม
มาข้างล่างแล้วเหรอ มาข้างล่างแล้วเหรอ
ฟาหากูทำไมเนี่ยชิบหายละ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้
กูต้องหายาเพื่อน
ตายยังอ่ะ
โอ้ยกูจะไปไหนดีละเนี่ย
ยาอยู่ที่ตู้นั้นน่ะเห็นอยู่
เฮ้ยมีสายสิญจน์
แล้ว
แชมป์ body block ให้หน่อย
ยันทำไงเนี่ย
body block ให้หน่อย
ยัน
ไหนอะ เบลอะไปแล้วเหรอ
ก็เดินลงมาตรงนั้นแหละแต่ไม่รู้ไปไหนละ
เอาเหรอ
อันนี้คือสวดได้ยังเนี่ยหรือว่าต้องรอก่อน
อ๋อเขาฟาดกูแล้ว เขาฟาดกูแล้ว
แต่ละคนเลือดน้อยๆกันทั้งนั้นนั่นน่ะสิ
ไปไหนแล้ววะ
สวัสดี40คนดูนะครับ
โอ้ยทำไงเนี่ย
เปิดกล่องก่อน
เฮ้ยมาเอาผ้ายันแปะเอายันทิ้งไว้หน้าประตูนะคือวินถ้าเกิดมึงเจอยันแผ่นๆน่ะแล้วผีไล่ใช่ป่ะมึงเก็บยันแล้วมึงเอา
สวัสดีครับน้องพลอย
ยัน กดใช้ที่ประตูได้เลย
ซ่อนในตู้ได้นะ
ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อ มากูมียัน
โอเล
แล้วมันจะกันผีไม่ให้เข้า
กูมียันกูมียัน
แล้วถ้าเกิดมึงเจอยันแล้วมึงไม่ได้ใช้มึงก็ไปวางไว้หน้า
ใช่แล้วอะ
โอ้ยผี
ประตูให้เพื่อนก็ได้
ดี
ตกใจไอ้เหี้ยตกใจ มึงมันใช้ยันยังไงอะโอ้ย
โอ้ย กดคลิกคลิก
กดที่ประตู
กดคลิกใช้ก่อนแล้วก็คลิกที่ประตู
อ่ะกูคลิกไปแล้ว เลือดกูหมดหลอดแล้วมึง
เพื่อนอยู่ไหนวะ
กูอยู่ที่เดิมในประตูที่เดิม
เดี๋ยวกูปาสายสิญจน์ให้
ตุ๋ยเหรอ
มันตามตูดกูมา
อย่าบอกว่าเบลที่
ทีมพี่เอิร์ธดีเลยกว่าคนอื่นมากใช
อย่าบอกว่าเบลอยู่นี่
่
เอื้อแตก
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยกู
เรียบร้อย
ยังไงอยู่ไหนเฮ้ยน้องๆพี่ยังไม่ตายคนแรกนะ
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอวิญญาณแล้ว
ไอ้วินตายคนแรกนะ
กูไปรับแทนมึงไง
พี่ไม่ต้องกินวาซาบิแล้ว
เจอวิญญาณแล้วเจอวิญญาณแล้ว
กูไปรับแทนมึงเคนมึงต้องขอบคุณกูรู้ไหม
พี่เฮ้ยยาว่ะปักซีโนแวคแบบ
สวดเลยจ้าสวดเลยจ้านี่ไง
ผีบ้าอะไรวะเนี่ย
คือแมวข้างหลังแชมป์นี่เป็นผีเหรอ
เออใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่เป็นแมวซอมบี้อ่ะแมวกึ่ง
เบลซอมบี้
เป็นกึ่งตายอ่ะ
ถ้าเกิดใช้ยันไม่เป็นถืออย่างอื่นก็ได้นะ อุ้ยมีคนจุกอยู่ตรงนู้น
แล้วเข็มมาเข็มคืออะไรแชมป์
โอ้เจอ
เข็มฉีดยาก็จิ้มไงกดฮิวเราอะกดคลิกใช้ฮิวเรา
นี่ใช้อย่าง นี้นี่ยันใช้อย่างนี้เห็นปะเดินเข้ามา
ปิด stream delay ก่อน
อ่ะเห็น
อะไรนะ
อะไรนะ
stream กู delay เหรอ
stream กูเนี่ยแหละ
นี่มันต้องใช้ทูบก่อน
สวัสดีครับคิดไม่ออก
สวัสดีฮะสวัสดีคนดูครับ
นี่ไง
เข้ามา
โอ้
กด
แล้วกดไล
โหพี่แป้ง
ถือตะปู
ค์ให้ด้วยนะ
อย่าร้อง
รอเลย
ครับ
นะผมใจไม่ค่อยดี
เดี๋ยวนี้สวดเสร็จแล้วปักตะปูต่อ แป๊บนึง
โอ้ยว้าบ้ากู
ปักเลยนะแป๊บนึงเสร็จแล้ว เสร็จแล้วปักต่อเลยปักต่อเลย
เนียนปะวะ
ทุกคนเราไปดู
ไม่เนียน
ปักแล้ว
มุมมองพี่เคนกันบ้างนะ
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
อ๋อเอ้ยกดผิด
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
ว้าวว้าวอู
โอ้โหสู่ขิตที่ริมบึงแน่เลย
้
น้องพลอยเสียงคนอื่นดังไหมครับ
จริงด้วย
อยู่ไหนวะ
แต่พี่ยังไม่ตายคนแรกนะพี่ขอย้ำอีกทีว่าพี่ยังไม่ตายคนแรก
โอ้เชี่ยชุบ
นะ
อ๋อเดี๋ยวต้องกด E กับ Q ให้ตรงใช่ไหม
มันคงไม่มาแถวนี้เนาะ
เสียงคนอื่นดังบอกได้นะ
คงไม่มาแถวนี้เนาะ
เดี๋ยวลดให้
ตั้ง challenge อะไรพี่
เอ้าไม่ใช่
คือถ้าใครตายคนแรกจะถูก
เอ้
อะไรอะ
กินวาซาบิ
ยมันมามันมามันมาอีกแล้ว
อยู่ไหนวะมียาโอเค
ต้องกินวาซาบิ
ไม่เกี่ยว
เฮ้ยทุกคนดิใครตายคนแรกถูกกินวาซาบินะ
ว้าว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 
โอ้โหอย่าสรรหาแล้วอย่าเหมือนรู้ว่าบ้านกูมีอ่ะเหมือนรู้
เอื้อ
หาพี่แป้งพาพี่แป้งไป
หนีไปหนีไปสิหนีไป
หนีอะไรเราหายาหาอยู่
อยู่ในกล่องอ่ะอยู่ในรังเออ
เออ
เบื่อตาย
แต่รอบเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แป้งอย่ารอใจเป็นคนดี
ตายรอบสองแล้วเรียบร้อยแตก
ตุยเลย
เฮ้ยชิบหายต้องกด R
ไหนไอ้เคนอยู่ไหน
Deconnection
ต้องกด R
อ๋อ
แม่งเอ้ยมันสลับ item
ได้แล้วปะ
เคน
กูไม่ชินเลย
ได้แล้วใช่ปะได้แล้วเอ้ยเหมือนเมื่อกี้มันเหมือน
เอาล่ะ
OBS มันทำอะไรก็ไม่รู้อะ
เฮ้ย
เฮ้ยจุกว่ะไอ้ผีไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ผี
เนียน
อะไร
ไม่เห็น
เฉย
อะอุ้ย
ผีไม่เห็น
อุ้ย
เพจ
เฮ้ยมันเห็นแล้วมึงไป
เห็นแล้ว
อุ้ยผีเฟดผีเฟด ผีเฟด
เฟดหายไปแล้ว
วินวอล์ก
มา
หายาเลย
โดดลงมาแล้ว ไม่เห็นเฉย
หายแล้วพี่ใช่เมื่อกี้เหมือน OBS มันอัปเดตหรืออะไรนี่แหละ
ไอ้ต้นนั้นมันไอ้ อ๋อไอ้ต้นนั้นมัน
สวัสดีคุณผู้ชมอันนี้คือเราสวดสำเร็จแค่อันเดียวอยู่ใช่ปะที่มันเป็นรูปอันเนี้ย
เนียนเหรอวะ
สวดอยู่ไม่ได้สวดเสร็จนะสวดอยู่
อ๋อยังไม่
สุดอยู่
ยังไม่เสร็จ
เสร็จด้วย
ส่วนนี้ก็ส่วนนี้กัน
มึง
สวดเสร็จจะกลายเป็นสีเขียว
สวดต่อสวดต่อสวดต่อ
แท่นพิธีมึงฟังกูนะตอนนี้สถานะของทีมเราย่ำแย่แค่ไหนมึงฟังกูนะ
แทนพิธียังไม่
แท่นพิธีเสร็จอันเดียว
เสร็จเลยอ๋อ
สวดได้อันเดียวแล้วเดี๋ยวไม่มีการปักใดๆ
ไม่เสร็จเลย เฮ้ยผีมา
โอ๊ย
ตอนนี้สถานะยากจนสุดๆทีมเรา
เอ
อ๋อื
อ
เรียบร้อย
แม่แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากที่รอชมนะครับ
อ๋อเพื่อนตายแล้วมันเลยว้ามาได้
พี่ก็บอกคลิปฮาแล้วอย่าบ้า
เพื่อนตายแล้ว
โอ้โห
แตกทั้งตี้
อีหยังวะ
โอ้โหอะไรอ่ะ
รอดชีวิต
ฉันมาแล้วเชิญฉันด้วย
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับพี่ชื่อพี่เคนนะครับผมใครที่มาจากคลิปก็ขอบคุณมากนะครับที่ไปรับชมคลิปนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาเห็นตอนไลฟ์ก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องแบนโคชาแนลนะครับ
โอ้ my god ไม่นะ สวัสดีคนดูฮะสวัสดีคนดูสองคนฮะ
เฮ้ย
อุ๊ยได้คะแนนเยอะอยู่เด้อ กูเนี่ย
วินหลักร้อยถือโอเคเนี่ยสำหรับมือใหม่เนี่ย
ได้ตั้ง 104
กูเท่าไหร่รู้ปะ
ใช่เหรอวะ
เท่าไหร่
ครั้งแรก34กูจำได้
เชิญฉันหน่อยฉันตีม
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปลองเล่น Home Sweet Home Survive ครั้งแรกนะครับก็ตามสภาพในคลิปเลยครับ <laughs> ก็ ยับเยินนะครับตายคนแรกนะครับแต่ว่ามีแอบมีกำลังใจนิดหนึ่งในการเล่นนะครับที่ได้ skin พี่ฮาร์ดมาเลยแบบงงๆนะครับไม่รู้ว่า GM เขายัดใส่กล่องมาให้ผมหรือเปล่านะครับก็เพิ่งซื้อเลยแล้วก็กดเล่นเลยแล้วก็เปิดเลยแล้วได้เลยนะครับเลยไปเลยนะครับอะไรของกูเนี่ย